สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสุภมาศ พลศักดิ์ ครูโรงเรียนบ้านวังยาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตหนึ่ง ขอนำเสนอโครงการสุขาดีมีความสุขของโรงเรียนบ้านวังยางดังนี้ค่ะ
โรงเรียนได้วิเคราะห์ ตระหนักถึงความสำคัญและความต้องการของลูกๆนักเรียน จึงได้สำรวจห้องน้ำ ประมาณการ เพื่อปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำห้องส้วม ให้มีสภาพใช้งานได้ดี สะอาด สะดวก ปลอดภัย และสอดคล้องกับโครงการสุขาดีมีความสุข ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทั้งนี้ โรงเรียนบ้านวังยาง ได้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานโครงการสุขาดีมีความสุขอีกด้วย
ขอขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่มอบโครงการสุขาดีมีความสุขให้กับโรงเรียนบ้านวังยาง ขอบคุณค่ะ